สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาไปสู่ผู้ทุกคน มื้อนี้พ้อกับช่องคิม Channel มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการตำหมากหุ่งเนาะ ให้คุณแม่ตำให้กินนี่นะ นี่นะ เบิ่งกันเลยทุกคน ไป ตอนนี้เรากำลังทำการโคเล โคเล โคเล โคเลเนาะทุกคน
โคเล โคเล
ให้มันเข้ากันกับปลาแดกเนาะ เสียงแต่แซ่บ มันกะสิมืดๆ แล้วทุกคน มันค่ำแล้ว
ชิมก่อนนะ
แซ่บบ่
แหลม
อร่อยสุดเด็ด
แซ่บแล้ว
กินแล้วลืมโลก นี่เนาะ เส้นเฮาก็ได้ โอ้โห บ่อยากสิเว้าพี่น้อง บ่อยากสิเว้า
สามคน สามคนสิกินเบิดบ่นี่ เจ้าก็บ่กิน
ไม่รู้ เราก็มาทำการยวกนะพี่น้อง เออ ยุงครบ
คุกโคโลเคเล
ตอนนี้เรากำลังทำการโคเล โคเล โคเล โคเลเนาะทุกคน
โคเล โคเล
ให้มันเข้ากันกับปลาแดกเนาะ เสียงแต่แซ่บ มันกะสิมืดๆ แล้วทุกคน มันค่ำแล้ว
ชิมก่อนนะ
แซ่บบ่
แหลม
อร่อยสุดเด็ด
แซ่บแล้ว
กินแล้วลืมโลก นี่เนาะ เส้นเฮาก็ได้ โอ้โห บ่อยากสิเว้าพี่น้อง บ่อยากสิเว้า
สามคน สามคนสิกินเบิดบ่นี่ เจ้าก็บ่กิน
ไม่รู้ เราก็มาทำการยวกนะพี่น้อง เออ ยุงครบ
คุกโคโลเคเล เคเลให้เข้ากัน
ยวกนั่นทุกคน โอ้โห แดงแจ่มเลยนะ อ่าฮะ
พริก 20 เม็ด
เว้าเป็นตาย้าน
เว้าเลยนะ อยากกินเผ็ด
วันนี้เราทำให้ทุกคนแสบดาก
บ่ค่อยได้ลงมือจักเทื่อได้
ขอโทษนะคะ เว้ามารยาทไม่ดี มาเลย มากันเลยทุกคน โอ้โห ดูฝรั่งเขานะทุกคน
เออ มานี่ นี่เลย มาเร็ว มาเร็ว